มันหอม
คอสตาริกา ชอแปง รสชาติเป็น คั่วอ่อน เหล้าลัมไวน์อะไรพวกเนี้ย เบาๆแบบนุ่มๆแต่ก็มีรสชาติของผลไม้รวม เบาๆมันจะมี พวกส้มพวก ใบชา องุ่น อันนี้จะเป็นเอธิโอเปีย ส่วนอันนี้จะเป็นคอสตาริกา คั่วอ่อนจากต่างประเทศครับ ก็มีคอกาแฟมาสั่งเรื่อยๆสำหรับกาแฟดริปถามหา แล้วก็อยากลองชิมแล้วก็มีบริการ ทางร้อนหรือทางเย็นเลือกเอา มีเครื่องยี่ห้อนี้และรุ่นนี้ ยี่ห้อเดียวในโลกที่สามารถดริปได้จากเครื่อง ปกติดริปจะใช้กา อันนี้มีเครื่องรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ซึ่งเป็นเครื่อง ยี่ห้อแรกของโลกผลิตเมื่อปี 1901 ที่อิตาลีเมืองมิลาน เครื่องกาแฟเครื่องแรกของโลกพัฒนามาเรื่อยๆ120 ปีแล้ว ชื่อมิสเตอร์เบสเซล่า
อันนี้อะไรนี่อะไรครับ
แต่ชื่อรุ่นวิกตอเรียชัยชนะ
หอมดีครับ
มันก็เป็นผลไม้ก็จะเป็นตัว ส้มเปลือกส้มแมนดาริน องุ่นอะไรเนี่ย ชาเกรปฟรุตในอนาคตอาจจะมีสั่งมาแล้วก็มี option ให้จะได้แบบมีทางเลือก นอกจากจะกินกาแฟปกติแล้วมีกาแฟต่างประเทศ มีทั้งรสชาติถั่ว รสชาติผลไม้รวมคาราเมลมีหมดเป็นทางเลือกให้ลูกค้า แต่ถ้าดริปมือนี่จะยากมากอันนี้ก็คือแบบจากเครื่องง่ายไม่ต้องทำอะไร รสชาติออกมานิ่ง
หอมครับ อร่อย แนะนำเลยครับ กาแฟดริป ว้า
วันนี้
ได้วิ่งรอบบ้าน
เบา
มีสองสูตรครับ ใส่น้ำแข็งกับ
ร้อน
กินร้อน
มีที่นี่ที่เดียว ในโลก
เกิดมาเพิ่งเคยกินครับ จริงๆ ครั้งแรก ตอน นี้
Slow bar slow life
45 ขวบแล้ว
มันกินอยู่บนภูเขาอะกลางดิน
เพิ่งจะเคยกินครั้งแรก ว่ากินเมื่อกี้หอบเลย เฮ้ย พี่ใส่ พี่กาแฟได้ มั่นใจครับกาแฟแล้วกินแล้วอารมณ์ดีอะ
กัญชา ต่อเด้อ
กล้องอย่าสั่นกล้อง เฮ้ยได้แล้วพี่ ผมว่า